วันนี้เราเล่นเกมฉันคือใคร ไม่ได้เล่นนานมากแล้ว
ครับ มากมาก
เป็นโหมดเครื่องใช้ไฟฟ้ากับโหมดเจ้าหญิงดิสนีย์นะฮะ
แล้วมึงโดนข้อหาอะไร
อะไรนะ
มึงโดนข้อหาอะไรนะ
ยังไม่โดน
อ๋อโอเค
เรียกว่ายังไม่โดน
ถ้าโดนแล้วมึงน่าจะไม่วัยหนุ่มแล้ว
เฮ้ยอะไรเลย เอาอีกเจ้าหญิงเอาอีก
คำตอบสุดท้าย
ดิสนีย์จะเป็นไงตอนนี้
เอาอีกสักนิดนึงนะ
อี
เครื่องอบขนมปัง นี่คือ
เอาอีกทีนึง
ไม่จำ
ไอ้เหี้ยกูไม่ตอบเลยสัส สวัสดีครับผม Tattoo Colour TV กับเกมของเรา วันนี้นะครับเราอยู่กับทีมงานนะฮะผู้กำกับและนักแสดงจากวัยหนุ่ม 2544
งง สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่พุทธนะฮะพี่ต้นพี่เอมนะครับผม
ร้อนแรงเลยนี่น้องเอ็มเคยเล่นอยากอยู่เลยด้วยนะ MV ของเรา
พระเอก MV เราเอง
วัยหนุ่ม2544มันเป็นพูดถึงเรื่องอะไรพี่พุทธ
เป็นพูดถึงเรื่องเด็กคนหนึ่งที่ผิดพลาดครับในช่วงเวลาแวบเดียวครับแล้วก็พลาดเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ข้างในนั้นครับ
คือเดินเรื่องด้วยคนคนหนึ่งที่
เราก็เคยไปกันมา
ใช่เราเพิ่งไปเล่นคอนเสิร์ตให้เขามา
แล้วมึงโดนข้อหาอะไร
อะไรนะ
มึงโดนข้อหาอะไรนะ
ยังไม่โดน
อ๋อโอเค
เรียกว่ายังไม่โดน
ถ้าโดนแล้วมึงน่าจะไม่วัยหนุ่มแล้ว
เฮ้ยอะไรเลย
นี่จะเข้าฉายเมื่อไหร่ครับผม
28 พฤศจิกครับ
28 พฤศจิกายน
ครับ
เรา
ซึ่งไม่ต้องห่วงทีมนี้ก็คือทำความสำเร็จมาแล้ว 4 King 2 ภาค
ครับ
ใช่ไหมพี่
พี่พุทธครับสักทีหนึ่งพี่
ครับคำว่าคุกนะครับผมขออนุญาตใช้คำว่าคุกนะครับคุกอะครับผมเชื่อว่าทุกคนนะเคยได้ยินกันตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ
ครับ
ตั้งแต่ตอนทำกับข้าวทำอะไรเงี้ย
มันนั่นคุกกิ้งอีกเป็นกำลังเขากำลังมาเลย
โอ้ย
คุกก็คุกกี้เอาไม่ใช่ครับ
เฮ้ย
แล้วก็คำว่าคุกเนี่ยครับทุกคนนะก็ไม่รู้ว่าโลกหลังกำแพงมันคืออะไรเป็นยังไงบ้างชีวิตความโหดร้ายข้างในนั้นนะครับก็คือผมเชื่อว่าทุกคนที่ได้ดูหนังเรื่องนี้ครับจะรู้แล้วก็ได้มีสตินิดนึงในการกระทำผิดกฎหมายต่างๆนานาไม่อยากเข้าไปอยู่ข้างในนั้น
โอเค
พร้อมเล่นเกมหรือยังวันนี้เรามาในโหมดไหนคุณตรง
วันนี้เราเล่นเกมฉันคือใครไม่ได้เล่นนานมากแล้ว
ครับ มากมาก
ต้อนรับนะฮะสำหรับคนที่แต่งเครื่องแบบมาสวยงามแบบนี้แบบเข้มๆอย่างนี้เลยนะฮะกับโหมดเจ้าหญิงดิสนีย์นะฮะ
ต้องเล่นรอบละ5คนใช่ไหม
5 คนนะ
5คน
ให้พี่ดิมพี่รัฐก่อนเลย
พี่ดิมิรัตเล่นเรื่องก่อนเลยกันอ่ะ
เรา2 คนเรา5 คนเจ้าหญิงดิสนีย์
ครับผมโหมดแรกครับกับเจ้าหญิงดิสนีย์ครับทีมงานวัยหนุ่ม2544กับดิมรัฐ Tattoo Colour ครับกับเกมของเรา
งั้นเราเริ่มจากฝั่งคุณเอมนะฮะเราไล่มาทีละ
คุณเอมก่อนดีกว่า
ทักเอ็มก่อนนะ
คนดีกว่า
รู้จักผมใช่ไหม
รู้จักดิชอบทั้งเองชอบทั้งน้องสาวเองอะน้องสาวเองไม่มาด้วยเหรอวันนี้
เฮ้ยรู้แล้ว
เก่งเกิน
สวัสดีครับขาวเหมือนกันนะเราอะ
รู้ได้ไงอะ
เราเห็นมาตัวเห็นมาขนาดนั้นนะขาวจั๊วเลย
เห็นอยู่ทั่วประเทศทั่วโลก
เต้นสวยมากเลยนะครับเอม
เต้นสวย
เชี่ยกูเขินขึ้นเรื่อยๆเลยทำไงต้นออมมือให้กูด้วย
ชุดสวยมากอลังการงานสร้าง
โอเคได้ ใครวะ
ทำพี่ต้นก็ได้
ไล่มาไล่
แล้วอีก7คนหายไปไหนอะ
ผมว่ามันไม่ใช่อ่ะมันอยู่ตรงนี้ไม่เหรอ
มันคล้ายๆชื่ออาบอบนวดเลย
อ๋อ
เต้นสวยเหมือนกัน
เต้นสวยอันนี้นี่เต้นสวยนี่คือ
ซะด้วย
คล้ายชื่ออ่าวนวดทำไมถึงรู้จักเรื่องพวกนั้นด้วย
เพื่อนเขาเล่ามา
เพื่อนเล่าให้ฟังผู้กำกับเขาสายนี้กันหมดป่ะฮะ
ใช่ครับ
ผมมีเพื่อนเป็นผู้กำกับเหมือนกัน
อย่างนี้แหละใช่ไหม
เขาก็อย่างนี้หมดเลย อ้าว สวัสดีฮะตื่นยัง
ตื่นยัง ตื่นยัง
ไอ้สัตว์กูก็ไม่ใช่
คนที่เจ็ดไปไหนตื่นยัง ผมไม่ได้อะไรเลยพี่ผมไม่ได้อะไรเลยพี่จากข้อมูลจากพี่
มึงดูเรื่องไหนมาเนี่ยเฮีย
เอาใหม่นะตื่นยังไม่ใช่สวัสดีครับเสียงดีนะเนี่ย ถือว่าเสียงดีเลยแหละ
พี่เจอน้องเนี่ยเดือนละ15 ครั้ง พี่เจอน้องเนี่ย
ไปกับเขาดิ ใช่ป่ะ
ได้ อยากไปด้วย
ครับพี่พุทธครับพี่พุทธ
พี่ครับสตีฟจ็อบส์เป็นไงบ้างพี่สบายดีไหมฮะ
โอ้นี่ก็ลึกไป
คนที่เจ็ดอยู่พี่
คนที่อยู่กับเราเหรอ
คนที่เจ็ดอยู่กับพี่คนที่สี่อยู่กับผม คนที่สี่อยู่กับไอ้
กินอาหารครบ5 หมู่ไหม อย่าลืมกินผลไม้
เดี๋ยวนะ
อุ้ยมันชัดไปไหมเนี่ย
แล้วแหมด่าสตีฟจ็อบกูโถ
เราก็ขาวเหมือนเขาเลยนะ ขาวไม่ต่างกัน อยากรู้แล้วของเราคืออะไร
นะฮะฟังดูปากผมนะครับพอง พอง
อย่างนี้
อันนี้ใบ
ทักทายไงฮะ
ทักทาย
พอง
สวัสดีครับพี่รัฐ
สวัสดีครับ
ขาเรียวมากครับ
ขาเรียวมาก
สวัสดีครับพี่รัฐครับผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันครับพี่ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันครับพี่
ครับ
ดีดีดี
เอาละ
โอเค
พี่รัฐ เห็นหน้าพี่อยากกินซาชิมิ
อยากกินซาชิมิ
เฮ้ย
เอ็มไม่ใจดีกับทุกคนเลยนะ
ทักทายคุณดิมอ่ะ
เมื่อกี้ทักพ่อใช่ไหม
ครับ
สวัสดีครับปู่ย่าไม่มาเหรอ
ดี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 
สวัสดีครับพี่ดิมครับ
ครับ
หม่าล่าแถวรัชดาอร่อยมากเลยนะพี่
คนนี้เขาวนเวียนกับแถวนั้นตลอดเลยนะ
ก็คือเสร็จปุ๊บก็กินอาหารด้วย ใช่ไหม
อันนี้ผม
หิว
ให้พี่สุดๆเลยนะพี่ชอบกินหม่าล่าป่ะครับ
สบายแล้ว รู้แล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
คนเดียวเลยตอนนี้คนเดียว
ผมชอบพี่เซ็ตผม ผมชอบพี่
ทรงผมดี
ใช่ทรงผมดี
รอบที่หนึ่งนะโหข้อมูลเยอะมากเลยข้อมูลเต็มกระดาษเลยนะครับผมมีใครอยากทายก่อนไหมว่าของตัวเองคืออะไร
ผมแล้วกัน
ครับ
ผมเป็นมูลี่
เฮ้ย
มูหลานถูกไหมครับ
ทำไมถึงคุณถึงคิดว่าเป็นอย่างนั้นอ่ะ
พี่แน่ใจนะ
จากข้อมูลไหนข้อมูลใด
ข้อมูลหมาล่ารัชดาอาหารจีนน่าจะแบบว่าเธอคนนี้น่าชอบกินอาหารจีน
พี่ไม่คิดว่าเป็นเฉินหลงมั้ง
มึงกลับไปหลังกำแพงเลย กลับไป
พี่รัฐเฉลยล่ะ
พี่ดิมตอบว่ามูลี่
เฮ้ยมูหลาน
มูหลานเป็นคำตอบที่ถูกครับ
เย้ขอบคุณครับ
เร็วจัด
ผมต่อเลยได้ไหม
เอ้ยน่า เดี๋ยวมันจะติดต่อไปแขกรับเชิญจะตกใจ
โอเคโอเค
คุณเอมคุณคิดว่าคุณเป็นใครครับ
ผมว่าผมเป็นเจ้าหญิงเรื่อง Frozen
ชื่ออะไร
Frozen
คน
ที่สร้างปราสาทคนที่สร้างปราสาทน้ำแข็งแล้วก็
คนที่สร้างปราสาทน้ำแข็ง
ใช่เขาชื่ออะไร
ยังไงเราก็ต้องพูดชื่อออกมาให้ได้
จังหวะนี้แหละเพื่อน เพลงจะมาแล้วเนี่ยเพลงจะมาแล้วเนี่ย
เขาชื่อ Let It Go เหรอ ชื่ออะไร
เด็กหญิง Let It Go ยกมือ
ผมว่าผมแพ้พี่ผมว่าผมแพ้ดิผมไม่รู้จักชื่อ
อยู่ตรงแถวๆเนี้ยแถวเนี้ยเขาเรียกอะไร
เอลซ่า
คุณเอมนะครับตอบว่าเอลซ่าเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เร็วจังเลยไปไม่ถึงรอบสอง
ผมว่ารอลุ้นคู่นี้ดีกว่า
เอาใครก่อนต้นก่อนนะ
ที่ผมไม่ดูหนังด้วย
ชื่อเหมือนอาบอบนวด
เอาอี
เจ้าหญิงเอาอี
คำตอบสุดท้าย
ดิสนีย์จะเป็นไงตอนนี้
พี่มีแบบ สักนิดไหมสักนิดคุณเอวเขายังเอวเลยอ่ะ
คิดไม่ออกมองหน้าพี่รัฐอ่ะพี่ใบให้หนึ่งที
เอาอีกก็ได้
ปัญหาคือมันไม่รู้ชื่อการ์ตูนเลยอะพี่นึกออกไหมนอกจากเอลซ่าใครอยู่บนหัวพี่เนี่ย นั่นแหละครับเอาอีก
โอเค คุณต้นนะฮะตอบว่าเอาอีกนะฮะ
มันจะเป็นยังไงเนาะ
เป็นคำตอบที่แหมน่าเสียดาย ผิดไปอย่างไม่น่าเชื่อเลยฮะ
พี่พุทธมา
โคตรไม่ยากเลยพี่
สโนไวท์ครับ
นิ่มๆพี่พุทธนะครับตอบว่าสโนไวท์นะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ผมเดาไม่ได้เลย
อ่ะคุณรัฐครับถึงตาคุณแล้วฮะคุณเป็นใครผมพ่อง คุณเอมอยากกินซาซิมิ อันนี้บอกขาสวยมาก
แอเรียล
คุณรัฐนะครับตอบว่าแอเรียลนะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เหลือ
เอาละ
เหลือเราคนเดียวแล้วต้นเหลือเราคนเดียวแล้วต้นเดี๋ยวไปต่อที่รอบที่2นะรอบที่2ก็คือเราให้คำใบ้สำหรับคนที่ยังทายไม่ถูกก็คือเหลือคุณโต้คนเดียว
ครับ
ใครอยากให้ก่อนครับ
ผมเอง
เชิญครับ
ลืมอะไรบนบันได
เฮ้ย
ชื่ออะไรวะ
ผมว่าเขารู้แล้วแต่เขาแค่นึกชื่อไม่ออก
เดี๋ยวเราต่อเลย อันแรกเราบอกเสียงดีใช่ป่ะ เสียงดีแล้วหล่อด้วย
ผู้ชายอีก
เป็นชื่อเพลงบ่อยๆครับ
ชื่อเพลง
บ่อย
ๆบ่อยๆด้วยมันหนเดียวเอง
ฮักอายซัมฟ้าคุณ ชอบขี่ฟักทอง
เฮ้ยแต่ว่าชื่อนี้น่าจะอยู่ในหัวอยู่แล้ว
ไม่แน่หรอก
ไม่ขนาดแหมคุณบอกคุณรู้จักเอลซ่าคุณก็เค้นออกมาได้เลยมันแบบลึกๆ
ไม่พี่ต้องใบ้เหมือนที่ใบ้ผมสิรองเท้ากลับก่อนเที่ยงคืน
ใช่
ขึ้นรถม้าที่เป็นฟักทองกลับไปเจอแม่เลี้ยงใจร้ายเต้นกับเจ้าชายถึงเที่ยงคืน
ตอบซะถ้าอย่างนั้นตอบซะพูดมาเลย
เขานึกไม่ออก
เราเรื่อง
จริงพี่
อ่ะเที่ยงคืนฉันออกมาคอยอะไร
เธอละลันละลา ซินโดเรลล่า โอ้โห
เที่ยงคืนฉันออกมาคอยอะไร
เธอละลันละลา
ตอนถ้าพี่เล่นเกมเป็นอย่างนี้พี่ก็ไม่ต้องเล่นเกมกันตอน ก็มี
น้องเต้นตอบว่าซินเดอเรลล่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
กูชอบไม่ตรงกูชอบ
แป๊บนึงครับผมขอย้อนกลับมาถามนะครับของคุณนี่คือหล่อเสียงดีนี่คืออะไร
นักร้องที่ร้องเพลงนี้ไง
นี่กูกลับมาขยี้ให้มึงนะ
แต่เราไม่เคยเป็นแต่นักแสดงไม่เคยกำกับใช่ป่ะถ้าเกิดเป็นผู้กำกับเอาบอกว่าแบบเหมือนอาบอบนวดอ่ะเขารู้แล้ว ใช่ป่ะเขาจะรู้กันใช่พี่ใช่ไหมครับ
อ๋อครับพี่อ๋อครับพี่
สรุปนะฮะสำหรับทีมเจ้าหญิงดิสนีย์นะฮะเหมือน warm กันเล่นๆเนาะ
ครับ
ก็ถือว่าถูกกันทุกคนเลย
รอนะครับ
เดี๋ยวรอบต่อไปนะฮะเป็นโหมดเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นตรงจั๊มจากทีมงานวัยหนุ่ม2544ครับผม
รอบ2นะครับโหมดเครื่องใช้ไฟฟ้าฉันคือเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดไหนนะครับ
ฉันคือเครื่องใช้ไฟฟ้ามหาโหดชนิดไหน
ผมบอกเลยว่าไอ้ต้นมึงฟังกูนะไม่มีเที่ยงคืนฉันออกมาคอยอะไรแล้วนะ
อ่ะโอเคเหมือนเดิมไหมใบให้น้องก่อน
น้องเอสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ตั้มสวัสดีครับ
ให้เป็นท่าทาง
สวัสดีครับเอ
สวัสดีครับพี่ตง
เฮ้ยรอบนี้สนุก
พี่ต้องช่วยผมแล้วล่ะ
ครับขอเหล้าต้องมีครับ
อะไรนะฮะ
ขอเหล้าต้องมี
โอ้ขอเราต้องมีนี่ไปเที่ยวแล้วก็ดื่มด้วยใช่ไหมพี่
ผมไปไหนก่อนนะ
ขอเหล้า
ผมนวด
ไปซินเดอเรลล่า
ไปกินหม่าล่าที่รัชดาแล้วก็ดื่มด้วย
อ๋อ เฮ้ยใช่ป่ะ
รู้เร็วเลยวะ
แข็งโป๊โอ้ยรู้แล้ว
เฮ้ยขวดก็แข็งคุณ
ก็ว่าจะขวดแหละ
เก็บไว้ในใจนะเอาไปทักน้องต้น
ต้นดีกว่า สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณเป็นคนที่ดีนะคุณแบบว่าช่วยให้ผู้คนที่หิวโหยแบบว่ารู้สึกมีความสุขอะไรอย่างนั้นนะ
เป็นล้านอย่าง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่าทาง
ท่าทาง
นี่โอ้โหนี่คือป้อนเลยนะ
คนดีคนดีอันนี้คนดีคนดีอันนี้คนดี
พี่พุทธมา
กินทุกเช้าก่อนออกกองเลยครับ
ต้องเป็นเขาใจดีกันเองเขาจะเล่นเรา
ขอย้ำตรงนี้อีกรอบนึง
เขาเรียกว่าอะไรมันยีสต์อะ
มันยีส
มันยีสต์มันเหนียวมันเหนียว
มันเหนียว
มีเหนียวด้วย
อ่ะมาบ้านพี่พุทธกันดีกว่าพี่พุทธสวัสดีครับ พี่พุทธไปบ่อยใช่ไหมครับ
ไปบ่อยครับ
สวัสดีครับพี่พุทธสบายตัวเลย
จบแล้ว
โอ้ยภาพลักษณ์ผู้กำกับกู
มันในกองแล้วน่าชอบหลายคน
แล้วพี่ ชอบจ่ายเป็นชั่วโมงหรือ เหลือซื้อมาไว้เลย
อ่ะโอเคทักคุณตรงนะฮะ
ไม่อะ ช่วยมันดีกว่า
อย่าช่วยเลยอย่าช่วย
อ๋อเหรอ สวัสดีครับ
ไม่ผมอาจจะรำคาญผมจะแบบ ผมรำคาญพี่
รำคาญเขารำคาญ
ไม่
เขารำคาญโลบนหัวนี่ใช่ไหม
คำใบ้
เขารำคาญสิ่งที่มึงเป็น
เขารำคาญเป็นคำใบ้นะ
นี่
อีลอนมาร์คเพิ่งเปิดตัวเลย
<laughs>
เพิ่งเปิดตัวเลยอีลอนมาร์ค
เปิดตัวแฟนคนใหม่อ่ะ
หุ่นยนต์ robot
อุ้ยแต่ไม่รู้หรอกว่าหุ่นอะไร
เอ้า รู้ตรงมึงนี่แหละ
ดีครับพี่
ไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่ปล่อย
อันเนี้ยที่มีบนหัวเนี่ยดีนะ ดี
ทักทายคุณจั๊มหน่อยครับ
มาแล้วนะ
ครับ
มันไม่ย่อยสลายใช่ไหม
มันไม่ย่อยสลาย
มันไม่ย่อยสลาย
ถ้าที่น้องเข้าใจไม่ย่อยสลาย
แข็งปากเลยพี่ แข็งปากเลยพี่
อย่างนี้ดี
มันมีกลิ่นนะพี่
มันมีกลิ่น
มันมีกลิ่น
ตึงอันนี้ตึงอันนี้ตึงเขาใบ้กันง่ายๆจำแล้วเขาใบ้ให้เราตึงสวัสดีครับ I can do this all day
โอ้ I can do this all day ก็แปลว่าไม่ให้
จำต้องรู้จำต้องรู้จักประโยคนี้
เรื่องไหนวะ
อ่ะทายก่อนเลย
เอ็ม
ให้ทางน้องทายก่อนเถอะไอ้เหี้ย
เอ็มรู้แล้วนี่
เครื่องทำน้ำแข็ง
โอ้ย
ไม่พี่ใบเก่งผมไม่ได้เก่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอ
โซดา
คุณเอมนะครับตอบว่าเครื่องทำน้ำแข็งครับ ผิดครับ อ่ะต่อเลยครับต้น
ขนมปังเครื่องขนมปังเลย มีเด้ง
เครื่องอะไรขนมปัง
เครื่องทำขนมปัง
เอาอีกสักนิดนึงเนี่ย
เครื่องอบขนมปัง นี่คือ
เอาอีกทีนึง
ไม่จำ เครื่องเลยวะ
จีจีจี
เอาไปอย่างนี้ไปอย่างนี้มันเป็นเครื่อง สักอย่างหนึ่งขนมปัง
มันทำอะไรขนมปัง
อ๋อเครื่องอบ
ตอบไปแล้วเมื่อกี้
จีจีเคยเห็นเขาจีปะเห็นเคยกินเขาจีปะ
เคยไอ้
มันเอาไปเห็นอย่างกับไฟนะ
เตาปิ้งขนมปัง สัวแท้ สัวแท้ สัวแท้
เตาปิ้งขนมปังเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
คุณเอมครับเครื่องทำน้ำแข็งคุณเอมเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับผม
เอาแล้วครับ
ครับผม
แกล้งเฉยๆแกล้งถูกต้องครับเครื่องทำน้ำแข็ง
เอาละมาถึงตัวการตัวดีแล้วทุกคน
ขอทวนคำใบ้เขาหน่อย
นี่ไปบ่อยใช่ไหมครับ สบายตัวเลย ในกองนี่ชอบหลายคนเลย หรือว่าจ่ายเป็นชั่วโมงหรือซื้อไว้เลย
เครื่องทำน้ำอุ่นครับ
เครื่องทำน้ำอุ่นเป็นคำตอบที่ ผิดครับ อันนี้ผิดจริงไม่ได้แกล้งแบบน้องเอลนี่ผิดจริงๆพี่
เดี๋ยวก็ได้
เครื่องถูกแค่เครื่องพี่
เอาทวนของพี่ต้นหน่อยมีอะไรบ้าง
พี่จำทำท่า
รำคาญ
อีลอนมัสก์เพิ่งเปิดตัวดีครับพี่
ดี
หุ่นยนต์แหละ ใช่ไหม
หุ่นยนต์ทำอะไร
หุ่นยนต์ ดูดฝุ่น
โอ้ย
หุ่นยนต์ดูดฝุ่น
นี่
เครื่องดูดฝุ่นอัตโนมัติ
สักอย่าง
robot ดูดฝุ่นครับ
ทำไมนะ
หุ่นยนต์ดูดฝุ่น หุ่นยนต์ดูดฝุ่น
มันจะถูกอยู่แล้ว
จะเปลี่ยนเป็น robot เพื่อหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูกต้องครับ
เอาละ
ของกูเนี่ย
ของดี
โล่งจัด
สบายเลย
เอาถังขยะย่อยสลายแล้วกัน
อ๋อมีกลิ่นด้วยถังขยะย่อยสลายผิดครับ ตอบส่งเดชอยู่แล้ว รอบที่2เราจะให้คำใบ้กัน ใครอยากได้คำใบ้ก่อนของคนนี้
ให้พี่พุทธก่อนนะกัน
ให้พี่พุทธก่อนนะฮะเอ็มให้ก่อนเลย
พี่ชอบแหละ จริงพูดจริง
ย้ำ
จ่ายก็ชอบเหมือนกัน
จ่ายก็ชอบ
จ่ายก็ชอบ
น้ำท่อม
เขาเลิกไปแล้ว มักเจออยู่แถวๆห้าง
มักเจออยู่แถวๆห้าง อัตโนมัติ
อัตโนมัติ
สวยงาม
ฝั่งผมละ
โอ้โหของจำมันยากว่ะเป็นเครื่องดื่มที่กูชอบกินแต่มึงไม่ชอบกิน
ไม่พูดชื่อมันเลย พี่พุทธครับต่อเลยครับ
ชอบกินทุกเช้าเลยครับ
อ๋อชอบกิน
ชอบเหมือนกัน
ดำปีเลยพี่
ดำปี
มาแล้วไปแล้วกันแล้ว เครื่องย่อยสลาย
ให้เป็นท่าให้เป็นท่า
เป็นท่า
อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยดีดีนี่ดีนี่
อันนี้
เครื่องคั่วกาแฟป่ะเครื่องทำกาแฟ
ตอบเลยนะ
ตอบเลย
ตอบไปนะ
ตอบว่า
เครื่องทำกาแฟ
เครื่องทำกาแฟเกือบถูกแล้วครับนิดเดียว
ผิดแข็งโป๊กดำปี ผมใบพี่สุดๆแล้ว
ตอนนี้จบไปก่อนของเดี๋ยวไปพูดก่อน
เครื่องปรับอากาศครับ ใช่ไหม
แล้วเวลาแกพูดอะกูต้องคิดว่าเอ๊ะมันอยู่ตรงไหน
เครื่องปรับอากาศเป็นคำตอบที่ผิดนะครับ
คราวนี้จะเป็นรอบ3รอบ3คือเราจะถาม
ใครก็ได้
3คำถามพี่พุทธจะถามใครก็ได้ตรงนี้3คำถามผมเหมือนกัน
ถามใครครับ
ถาม
หันมาแบบไว้ใจใครไม่ได้เลย
ตบตาด้วยหันตบตาแล้ว
ไม่มีใครไว้ใจได้เลย
แล้วแต่ คือแล้วมีตาปากนี้ปากนี้
ถามเอมได้ไหมครับ
ได้เลย
เราไว้ใจเอมที่สุด
ถามมาเลย
มีอยู่ในกองถ่ายไหมครับ
ไม่มีพี่ เฮ้ย
ได้ตอบได้ตอบแล้วไง
ปะวะผมว่าไม่มีพี่ ทำงานกับพี่พุทธมาเมื่อกี้เพิ่งเห็นสายตาหงุดหงิดขนาดนี้ครั้งแรก อะไรของมึงวะ
ต้นครับ
พี่เคยดู story จ่ายไหมตอนแกไปใต้ นึกดีๆมันมี story หนึ่งมันทำคุยกับผมส่วนตัว
ไม่กูเปิดดู
โอ้ยที่แกไปอ่ะแล้วแกนอนอ่ะนึกพยายามนึกเคยดูไหม story ได้ดูไหมที่แกไปล่าสุดใช่พี่ และพี่จำได้ไหมที่บอกว่ามีทุกห้าง
หม้อต้มไฟฟ้า
ถ้าคิดถึงจ่ายจะต้องมีหม้อหุงข้าว1 ลิตรจำนวน1 ลิตร
เราใบเพิ่มไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยวก็เดินถามอีกหนึ่งคน
เมื่อกี้2คนเลยใช่ไหมครับอีกหนึ่งคนถามใครก็ได้อีกหนึ่งคน
พี่รัฐครับ
พี่รัฐ
อันนี้เอาไว้ใช้ทำอะไรบ้างครับพี่
โอเค เอาไว้ใช้แล้วจะรู้สึกสบายกล้ามเนื้อ
มีขายแค่ญี่ปุ่น
ไทยก็มี
มันจะดีแล้วมึงอีกแล้ว มึงอีกแล้ว จะเขาจะได้คำตอบอยู่แล้ว
ถามให้คือวิธีใช้คือไม่ต้องยืนนั่งลงไปสบายตัวเลย
หยอดเหรียญบางทีก็หยอดเหรียญ
อันนี้เหลือจะพูดชื่อ อยากตอบเลยไหมฮะ
เครื่องนวดเก้าอี้ไฟฟ้าป่ะครับ
จบไป
ยังไงดีเครื่องนวดเก้าอี้ไฟฟ้า ขอเลี้ยงใหม่ได้ไหมฮะ
พี่อยากตัดคำไหนออกเมื่อกี้พี่บอกเครื่องนวดเก้าอี้ไฟฟ้าซึ่งมันถูก
มัน
มีส่วนถูก
มันมี6พยางค์ใช่ไหม3ในนั้นน่ะ
ขึ้นต้นด้วยเก้าอี้พี่
เก้าอี้นวดไฟฟ้านะครับ
เก้าอี้นวดไฟฟ้าไม่เอาไฟฟ้าได้ไหม
เก้าอี้ฟ้าเอา
สามพยางค์ขึ้นต้นด้วยเก้าอี้ สามพยางค์ขึ้นต้นด้วยเก้าอี้เหลือพยางค์เดียว
มึงอยากตบพูดกับมึงเองใช่ไหม มึงรู้สึกอย่างนั้นใช่ไหม เรื่องหน้านะมึงจำไว้นะ
วัดได้หมดอะพ่อพยางค์ที่
สามพยางค์
เก้าอี้นะเหลืออีกหนึ่งอัน
อีกคำเดียวพี่สามพยางค์ขึ้นต้นด้วยเก้าอี้แล้วมีแค่พยางค์เดียว
โอเคเก้าอี้นวดถูกครับ อ่ะมึงนั่นแหละ
กี่พยางค์
1 2 3 4 5 6พี่6
6พยางค์มึงฟีดมาหน่อยดิ
รอบที่แล้วอ่ะมึงตอบว่าเครื่องทำกาแฟถูกไปแล้ว4เหลืออีก2ข้างหลัง คิดดี
ๆมันไม่ใช่ซองเหรอพี่
แบบบดก็ได้เดี๋ยวเม็ดไปใส่พี่แล้ว
ก็ฝันไปเรื่อย
ถามใครหรือยังไงก็ได้อีกคนหนึ่ง
กูไหม
กูขอความฮาจากมึง
ทั้งคูส
พวกดาวดาเมกมันจะมาพร้อมกับวัตถุเนี้ย
พิกโกโล่อะครับ
อีกสองพยางค์สองพยางค์
ไม่พี่เขาทำมือ
ดูมือของเอมดูเอม
พี่จำดู มันประมาณเนี้ยพี่นี่พี่เอามือมา
ฮะทำไม
มันจะ
เครื่องทำกาแฟแบบเม็ดเหรออะไร
ไม่ถ้าเม็ดกาแฟคืออย่างนี้พี่ฮะแต่อันเนี้ย
เครื่องทำกาแฟแบบหมุนเหรอ
ไม่หมุนพี่มันจะอยู่ประมาณเนี้ยแล้วมันไม่ย่อยสลายด้วยนะ
ไอ้เฮียนี่ไม่รู้จักแน่นอนเลย
ก็ไม่กินไงไอ้เฮียก็มาให้กูไอ้สัตว์
เอาแล้ว
โมโหแล้วบอกแล้วต้องมีคนหงุดหงิด
ผู้หญิงไม่อยากท้องเขาจะชอบฝังพี่
ตะกรุดป่ะจะได้แทงไม่เข้าไงใช่ป่ะเขาจะไม่อยากท้องฝังตะกรุดป่ะจะแทงไม่เข้ายังไม่ท้อง
เครื่องทำกาแฟมดลูกเลยไอ้สัตว์
เฉียบ
เวลามึงป่วยกินยา ยามันมาในรูปแบบไหนบ้าง
เครื่องทำกาแฟแบบซอง ไอ้เหี้ยกูไม่ตอบเลยไอ้สัตว์ แคปซูลไอ้เหี้ย
จำไม่ตอบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะโมโหอย่างเดียว
แล้วมึงเอาอันนี้มาให้กู
เตรียมเลย
โดนพี่เกียร์กันทีหลัง
ก็สรุปนะฮะวันนี้ตอบถูกทุกคนยกเว้นจำไง
สุดท้ายนี้นะฮะก็ขอขอบคุณนะฮะแขกรับเชิญทั้ง3ท่านของเราวันนี้นะครับทีมงานผู้กำกับนะฮะและนักแสดงจากวัยหนุ่ม2544ขอบคุณครับ
28 พฤศจิกายนนะครับพร้อมกันทั่วประเทศไทยนะครับไปดูด้วยกันนะครับชีวิตอีกด้านหนึ่งอีกมิติหนึ่งของวัยหนุ่ม
โอเคครับวันนี้สนุกมากๆนะครับอะไรที่เล่นเลอะเทอะไปหรือมีใครโมโหแบบไม่มีเหตุผลแล้วก็ขออภัยด้วยนะฮะสนุกสนานนะพี่นะครับโอเคขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับทุกคนบ๊ายบายครับ